ไทยเจอกับอิรักนั้นต้องบอกว่าถ้าเป็นเกมที่เราเล่นนอกบ้านนั้นเราแพ้อิรักตลอดนะครับแล้วก็แพ้สองลูกตลอดด้วยนะครับเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวิเคราะห์กันช่วงคอลัมนิสต์ติดสนามนะครับ ผมอยู่ในสายกับคุณจิรัฏฐ์ จันทเสนนะครับสวัสดีครับพี่จิรัฏฐ์นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอ็มครับ
ครับคุยกันหน่อยนะครับเรื่องของไทยกับอิรักค่ำคืนนี้สามทุ่มตรงนะครับเราเป็นคนไทยเชียร์ไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามองกันเป็นกลางเกมนี้ฝ่ายไหนได้เปรียบครับ
ถูกต้องครับ ตอนณตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ถ้าถ้าดูตามสถิติแล้วนะอิรักเนี่ยเขาได้เปรียบนะครับ ด้านสถิติเนี่ยเขาชนะถ้าเกมนอกบ้านเก้าแมตช์ติดต่อกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เราแพ้อิรักมาตลอดแล้วด้วยรูปร่างเขาสูงใหญ่นะครับแล้วเล่นที่ตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
แล้วคิดว่าวันนี้อิรักเนี่ยต้องการสามแต้ม นะครับเพื่อประกันการเข้ารอบแต่ทีมไทยเราแค่หนึ่งแต้ม
ครับ
คิดว่าวันนี้ถ้าทีมไทยเราเกมรับแน่น
ครับ
นะครับแล้วฉกฉวยโอกาสกองหน้า คือต้องคม ผมคิดว่าวันนี้หนึ่งแต้ม
ครับ
เราน่าจะทำได้เพราะอิรักนี่ครึ่งหลัง
ครับ
ด้วยสภาพของนักเตะไทยเราเนี่ย อายุของนักเตะไทยเรายังช่วงคิดว่าเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่
พีครับ
ของของอิรักนี่เขาอายุมาก
ครับ ครับ
สังเกตตอนที่เขาเล่นกับเราแมตช์แรกปีวันคัพปีที่แล้วเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเขาหมดแรง
ครับ
ครับก็ก็ก็คิดว่าวันนี้โอกาสที่เราจะ ได้หนึ่งแต้มจากอิรักมีครับ
ครับดูแล้วเกมนี้ซิโก้น่าจะไปแล้วหวังหนึ่งแต้มหรือว่าจะเก็บสามแต้มเลยนะครับ
ตามที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยนะที่คุณโก้บอกว่าจะเปิดเกมรุก
ครับ
นะครับ แต่แต่ผมว่าถ้าถ้าครึ่งแรกเนี่ย ครึ่งแรกนี่เราเรายันไว้ก่อนนะครับยันไว้ก่อนให้ให้สกอร์คือเราอย่าเสียเปรียบ ยังไงศูนย์ศูนย์หรือเราขึ้นนำไว้ก่อนเนี่ยครึ่งหลังเราเล่นสบายนะครับแต่ถ้าครึ่งแรกเปิดเกมบุกเนี่ย ผมกลัวว่าทางอิรักเนี่ยครึ่งแรกเขาจะเล่นดี
ครับดูแล้วถ้า
ครึ่งแรกเขาเล่นดีมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่า ถ้าเปิดเกมบุกตามที่คุณซิโก้ให้ข่าวมาเนี่ยกองหน้าเราต้องต้องเช็คบิลเลย
ครับ
ต้องคมจริงๆครับ
ครับช่วงเวลาไหนบ้างครับที่เราต้องระมัดระวังเพราะว่าดูจากเกมแรกเราเสียประตูค่อนข้างเร็วนะครับคุณจิรัฏฐ์ครับ
ผมมองว่าจังหวะกองหลังนะครับกองหลังเราเราอย่าประมาทอย่างลูกที่สองที่เสียเมื่อแมตช์แรกเนี่ยนะครับเสียหน้ากรอบเขตประตูเราคือกองหลังเราเสียลูกแล้วเขายิงนำไปสองศูนย์เพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าประมาทแล้วก็ขอขอขออย่างเดียวว่าให้ซิโก้เนี่ยคืออยากให้กองหลังแน่นไว้ก่อนครับแต่อย่างที่ออกข่าวมาเปิดเกมบุกนี้ผมผมผมมองว่า ครึ่งแรกนี้อิรักน่ากลัวครับ
ได้ครับคืนนี้ตรวจสอบไปแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับคืนนี้นะครับสามทุ่มตรงนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติอิรักนะครับขอเพียงแค่เสมอจะเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายทันทีนะครับไม่ต้องไปลุ้นกับกลุ่มอื่นแต่อย่างใดนะครับ